ข้าขออาราธนา ยังเทพา ทั้งหลายนั้น องค์ใดเฝ้ารักษา ทั่วทั้งโลกแห่งโลกา ในวัดวา และศาสนา ทั้งผู้พาและห้องหวย ทั้งต้นกล้วยและแนวเขา ทุกแทบเท่าและเถื่อนธรรม ทุกหนองน้ำและวังปลา ในศาลาและขอบเขต ในนิเวศและสถาน ในวิมานและปราสาท ในอากาศและเวหา ทางคงคา แม่น้ำใหญ่ เทพดาพระองค์ใด มีใจใสด้วยศรัทธา จงเสด็จเข้ามาฟัง ยังพระสัทธรรมเทศนา ตามกาลตามเวลา ด้วยฝูงข้าทั้งหลายเทิน พระมาจโลกา ทิปติ สัมปติ กาตอัญชลีอัน ทิวารังอายาจทา สันติทาสตา ปาราชา คาชาติกา เทเส ตุธัมมัง อนุกัมปิมังปาชัง เท้าสามบดีพรหม เป็นบรมในพ ลงมา ทรงฤทธิ์ที่สักดา กว่าบริษัท ทุกหมู่พรหม น้อมหัตถ์นมัสการ ประดิษฐานนาที่สมควรแล้วจึงบังคม ชุลีบาทพระสัมมา ขอพรอันประเสริฐวรเลิศมโหฬาร ปวงสัตว์ในโลกา กิเลสน้อยก็ยังมี ขอ องค์พระจอมปรา สุธรรมา อันรู้จี โปรดปวงประชาจี ท่านได้โปรดแสดงธรรม กราบนิมนต์ท่านเจ้าข้า ผู้ปรีชา อันเลิศล้ำโปรดแสดงพระสัทธรรม เทศนา และวาที เพื่อให้ สำเร็จผล แด่ปวงชนบรรดานี้ สู่สุขเกษมศรี สมดังเจตนาเถิดกราบนิมนต์เจ้าค่ะ
ฟังบูชาดอกไม้ ฟังอาราธนาเชิญเทวดา อาราธนาธรรมและกแปล หลวงตาว่าพ่อลงและธรรมาสน์ มันครบเบิดสุอย่าง เนาะ <laughs> ฟังย่ำใดโหลดอิ่มใจหลวงตา จักเป็นแนวใด